เรือนเพาะชำเราในวันฝนตกวันนี้ค่ะ ชุ่มฉ่ำเลย มีลมมาเบาๆเป็นบางครั้งแค่นั้นเอง มันตกอย่างไม่มีลมเลย ตรงแบบไม่ขาดสายไม่ขาดเม็ดเลย เริ่มตกตั้งแต่เมื่อคืนแบบฟ้าดุดุ ตกหนักๆยาวๆมาจนถึงบัดเนี้ย แบบนี้เลย วันนี้วันที่ 9 กันยายน ปี 64 อันนี้กลีบดอกดาวเรืองนะคะ ส่วนอันนี้ กะละมังแตก ก้นรั่วแล้วเอามาเพาะดอกดาวเรือง รุ่นที่2 งอกแล้ว นี่ไง เรารู้แล้วว่า ดอกดาวเรืองเวลาจะเพาะอ่ะ เด็ดกลีบดอกออกให้เหลือแต่โคนเม็ด โคนเม็ดดำๆแบบเนี้ย รอบแรกที่เราหว่านเราไม่ได้เด็ดปีกออก ไม่ได้เด็ดกลีบออกเลย แล้วป่านนี้มันก็ยังไม่งอก แต่อันนี้คือเด็ดกลีบดอกออก ให้เหลือแต่โคนเมล็ดดำๆ เข้างอกแล้ว โอ้โห งอกแล้วงอกแล้ว